มาค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างมาค่ะมา กินข้าวแลงนำกัน ผัดหน่อไม้ฝรั่ง กับตำบักถั่ว ตำบักถั่วฝีมือ พ่อใหญ่โก ใส่ปลาแดกตอนใหญ่ๆ แซ่บคักพี่น้อง <laughs> นั่งอร่อยๆ เลย ทอดปลาดุกพี่น้อง มาค่ะมากินนำกันจ้ะพี่น้อง กินนำยายต่อมชุมแพแซ่บมากค่ะ จี๊ดจ๊าดเลย ทอดปลาดุกอันสดๆ พี่น้อง บ่กรอบดอก
สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เก่งกาจ แต่เป็นเพื่อนร่วมทีมโง่ๆ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า อ๋อ พรๆ เนี่ยลูก หน่อไม้ฝรั่งก็อ่อนดีดีจ้ะ ฉาบน้ำมันค่ะพี่น้อง ฉาบน้ำมัน กินกับตำถั่ว
ไป
แซ่บ ของฮ้อนๆ ไปเตี้ย นั่งรถเร็ว ปักไฟ
บอกว่ากินไม่ได้
แม่หนูอุ้มแม่เจ้าเขา ใส่อันนี้ มันกินบ่ กินอันนี้บ่
กินนี่มันก็
อ่ะ
เอ้าเออยิ้มเลยดิ
ยัง เดี๋ยวที่ปิดเดี๋ยวนี้แหละนาทีนาที
เออ ให้มันเยอะๆแบบเนี้ย
ต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆด้วยค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ให้ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านช่องยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆเนาะค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ